สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอมาเล่ารายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการแฉพฤติกรรมกลโกงของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับใครก็ตามนะครับที่มีลูกมีหลานนะครับมีเพื่อนมีญาติมิตรเนาะแล้วเจอพฤติกรรมดังต่อไปนี้นะครับก็ให้พึงระวังไว้ก่อนเลยว่าเขาเนี่ยอาจจะตั้งใจมาหลอกลวงเราหรือว่ามาโกงเราหรือว่ามาหลอกดูดเงินจากโทรศัพท์มือถือเราแน่นอนเลยนะครับดังนั้นฟังกันให้ดีๆแล้วก็ไปเตือนกันด้วยนะครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจเนาะซึ่งหลายๆคนนะครับช่วงนี้น่าจะได้ยินข่าวมาก่อนแล้วนะครับว่ามีคนโดนหลอกนะครับซึ่งหลักการแรกเลยที่เขาจะหลอกเราเนี่ยคือจะมีเบอร์แปลกโทรมานะครับทุกเคสเลยจะมีเบอร์แปลกโทรมาหาเราแล้วเขาก็จะอ้างตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็นภาคหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นเป็นสรรพากรนะคุณเสียภาษีหรือยังอย่างเงี้ยครับเป็นธนาคารนะเราบอกว่าอุ้ยเนี่ยลูกคุณเนี่ยติดบัตรเครดิต ลูกคุณติดหนี้อยู่อย่างเงี้ยครับอันเนี้ยอาจจะมีแบบหลากหลายกรณีมากและส่วนใหญ่ให้คิดเสมอว่าถ้าใครที่พุ่งประเด็นไปเรื่องเงินนะครับเนี่ยตั้งใจมาโกงเราอย่างแน่นอนนะครับซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะขอเล่าเกี่ยวกับอีกส่วนหนึ่งนะครับคือเขาไม่ได้บอกหรอกว่าเขาให้เราโอนเงินไปโดยตรงนะครับแต่ว่าอันนี้คือเขาให้เราเนี่ยหลอกโหลดแอปเนี่ยเข้ามาในเครื่องก่อนนะครับแล้วเขาจะมีวิธีการเพื่อ ดูดเงินจาก ในโทรศัพท์เราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า อันดับแรกเลยเนี่ยส่วนมากในมิจฉาชีพนะครับหรือพวกกลโกงเนี่ยเขาจะโทรศัพท์มาให้คิดไว้ก่อนเลยว่าถ้าเป็นเบอร์แปลกเนี่ยถ้ารับปุ๊บแล้ว ไม่ใช่คนที่คุณรู้จัก ให้คิดไว้ก่อนเลยมาหลอกเราหรือเปล่าหรือไม่ก็ให้บอกลูกให้บอกหลานมาฟังเลยว่าคนนี้ใช่จริงไหมใช่บริษัทนั้นจริงไหมใช่เจ้าหน้าที่นั้นจริงไหมนะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยเขาจะอ้างเป็นตำรวจ เจ้าหน้าที่ธนาคารอย่างเช่นโทรมาจากธนาคารกรุงไทยนะคะหรือว่าโทรมาจากบริษัทขนส่งนี้นะคะได้สั่งของหรือเปล่าให้โอนเงินเข้ามาก่อนอะไรเงี้ยให้คิดไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยครับอาจจะมาหลอกลวงเรานะฮะซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าคุยแค่แป๊บเดียวแหละเสร็จแล้วเขาก็ให้ add ไลน์นะครับ add ไลน์เพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็แบบวิดีโอคอลเลยมีชุดตำรวจใส่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งบางทีเนี่ยมันก็สามารถที่จะปลอมแปลงตรงนี้ได้นะครับหรือว่าการแชทเหมือนกันเขาอาจจะแชทบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.นี้นะบางทีเขารู้ไงครับว่าเราเนี่ยอยู่ตำบลอะไรอำเภออะไรแล้วที่นั่นเนี่ยสถานีตำรวจคือสถานีตำรวจอำเภออะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเราอาจจะหลงกลได้นะครับซึ่งสิ่งนี้ครับสิ่งที่ตามมาคือเขาเนี่ยอาจจะแบบมีการแจ้งข้อหาปลอมนะครับหรือว่ามีการส่งลิงก์เนี่ยให้เราเนี่ยติดตั้งแอปบนโทรศัพท์มือถือ เสร็จแล้วพอติดตั้งแอปปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากเขามีเบอร์โทรศัพท์เราเนี่ยเขาก็จะ หลังจากที่เราติดตั้งปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการส่งรหัส OTP ถ้าใครจำได้นะครับจะมีรหัสมาส่งมาในข้อความเราเลย เขาอาจจะบอกว่าให้บอกรหัสหน่อย6หลักเนี้ย บอกรหัสมาหน่อยว่ารหัสนี้คือรหัสอะไรอะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย6หลักที่เขาพูดเนี่ยครับจริงๆเราไม่ใช่รหัสที่เข้าแอปด้วยซ้ำนะครับอาจจะเป็นรหัสที่เราเนี่ย ไปตั้งไว้ใน ธนาคารบนโทรศัพท์เรา อย่างเช่นตอนเนี้ยใครมีแอปธนาคารกรุงไทยปุ๊บอย่างเงี้ยถ้ามีคนมาโทรมาปุ๊บแล้วบอกว่ามีรหัสส่งไป6หลักเอามา บอกหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบช่วยไงมีข่าวเรื่องคดีจะได้ช่วยส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับระวังไว้ก่อนเลยว่าไอ้6หลักเนี้ยมันคือรหัสที่จะไป ไขรหัสเข้าสู่แอปธนาคารของเราบนโทรศัพท์มือถือนะครับดังนั้นเนี่ยในฐานะที่ผมเนี่ยแนะนำเนี่ยส่วนมากคนเฒ่าคนแก่เนาะถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็มักที่จะบอกว่าเอ้ย งั้นอย่าเพิ่งใช้แอปโทรศัพท์มือถือที่เป็นธนาคารออนไลน์เลยมันง่ายต่อการถูกหลอกแต่ถ้าใครจำเป็นต้องใช้ก็ต้องระวังไว้ดีๆว่าตอนนี้มันมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้อยู่นะครับก็คือให้เราดาวน์โหลดแอปอื่นมาก่อนนะครับแล้วก็จะมีรหัสส่งมาที่โทรศัพท์เราแล้วเขาว่าจะหลอกให้เราบอกรหัสนี้ไปพอบอกรหัสนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะทำงานบนโทรศัพท์เราได้หมดเลยนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเรามีแอปธนาคารอยู่บนโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย อาจจะโดนหลอกได้เลยดังนั้นสิ่งสำคัญเลยคือ เบอร์แปลกๆให้ระวังไว้ก่อนเลยว่าเขาจะมาหลอกหรือเปล่า2คือถ้าเขาส่งลิงก์มาอะไรก็ตามบอกว่าแจกสมมติช่วงนี้แจกเงินดิจิทัล10,000นะครับให้ดาวน์โหลดแอปมารับเงินก่อนใครอย่างเงี้ยอันนี้ก็อย่าเชื่อถือนะครับก็คือห้ามดาวน์โหลดแอปอื่นมาเลยนะครับเสร็จแล้วห้ามบอกข้อมูลส่วนตัวของเราไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์รหัส6หลักที่ส่งมาทางเบอร์โทรศัพท์ชื่อนามสกุลอะไรก็ตามอย่าไปบอกนะครับแล้วถ้าเขาคือบุคคลที่เราไม่เคยรู้จักเลยหลีกเลี่ยงการคุยหรือการสนทนานะครับเอาไปให้ลูกให้หลานหรือให้ใครที่มาซักอีกทีหนึ่งว่าเขาต้องการอะไรมันใช่คนคนนั้นจริงไหมที่เขาต้องการติดต่อนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยระวังตัวไว้กันหน่อยนะครับอะไรที่มันแปลกๆไม่คุ้นเคยกับเราอย่าไปยุ่งและอย่าไปคุยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ข่าวสารที่อยากมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ